เปิดตัวสุดหล่อประจำเดือนนี้ค่ะ จะเป็นคันไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจากคันนี้ค่ะ รถในฝันเซลล์ฝนเองนะคะ อ่ะ เป็นคันนี้ค่ะ เป็น Mercedes-Benz นะคะ C สามร้อย อี นะคะ คันเล็กกระทัดรัดมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Plug-in Hybrid ค่ะ และเป็นรุ่น AMG ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบเก้า รถสวย รถเดิมประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ และออกศูนย์เบนซ์ลำดับที่หนึ่งค่ะ ป้ายแดงมาเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบเบนซ์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ใน list ในใจนะคะ ว่าแบบเออ ถ้าวันหนึ่งฉันมีโอกาสนะ ฉันจะขับรุ่นนี้นะคะ แต่งล้อ AMG สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลย สภาพสวยทั้งภายนอกภายในค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะคะ เพราะว่าขนาดเขากระทัดรัดเนาะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะสำหรับ Benz C สามร้อย อี รุ่นนี้นะคะ ภายในพอเป็น AMG ปุ๊บ เบาะสีแดงสวยแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะอาจจะมีริ้วรอยบ้าง เดี๋ยวฝนแก้ไขฝนทำสปาให้นะคะ คันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ฝนรับประกันเลยค่ะ ประวัติศูนย์ทุกระยะแน่นอนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฝนอาจจะพูดคำว่าสวยหลายๆรอบเลยนะคะ ตัวทัชแพดใช้งานได้ปกติค่ะ ฝนลืมบอกไปนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Plug-in Hybrid ค่ะ ก็จะประหยัดน้ำมันไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ สภาพเป็นแบบนี้เลย มีกุญแจให้ครบทั้งสองดอกนะคะ ลูกค้าออกศูนย์เบนซ์ ที ที ซี ค่ะ สภาพเบาะนะคะ ก็จะมีริ้วรอยแต่ตรงที่นั่งนิดหน่อยนะคะ ฝั่งคนขับเดี๋ยวฝนทำสปาให้รับรองสวยแน่นอนค่ะ สภาพเบาะนี้นะคะ พาไปดูด้านหลังค่ะ เห็นไหมพอโดนแดดโอ้ยเบาะสวยไม่ไหวนะคะสำหรับสีแดงแอร์หลังนะคะ แยกซ้ายขวานะคะ สามารถปรับระดับได้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิมค่ะ แต่จริงๆสภาพเบาะด้านหลังยังใหม่อยู่เลยนะคะ ยังแบบว่าเหมือนผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ และพอเป็น AMG นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ต้องมีซันรูฟแบบนี้เลยค่ะ สำหรับราคาตอนออกป้ายแดงนะคะ เกือบสามล้านค่ะ แต่วันนี้ไม่ถึงแล้วนะคะ เมื่อมาถึงเซลล์ฝนนะคะ ฝนพาไปดูด้านหลังนิดนึงค่ะ เปิดท้ายไฟฟ้านะคะ และถ้าสำหรับเบนซ์นะคะ C Class เนาะมีแผ่นรองมาให้ด้วย สำหรับเบนซ์นะคะ จะซื้อมือสองนะคะ ถุงอันนี้ห้ามหายค่ะ เป็นถุงยางชีพเราเลยนะคะ ฝนพาไปดูตรงนี้นิดนึง อะไรเนี่ย เอ่อ ตัวสายชาร์จนะคะ รุ่นนี้เขาจะสามารถชาร์จกับไฟบ้านได้เลย ลูกค้าสามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลย อ่ะ มาถึงราคาค่ะ วันนี้นะคะ พอมาถึงเซลล์ฝนไม่ถึงสามล้านแล้วเนาะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ ใครสนใจเบนซ์คันนี้นะคะ เข้ามาดูรถนะคะ นั่งมองก็มีความสุขแล้วนะคะ ที่เซลล์ฝนนะคะ รถบ้านเฮงเฮงสอง กัลปพฤกษ์บางแคเปิดทุกวันค่ะ